ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งของเรานะครับ นี่พลายภูดอยนะครับยามเย็นๆนะครับผมเปลี่ยนหลักครับ มาลูกมามานี่มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาดอย เอาถอยถอย ถอยกันลูก ถอยกันเลย ใบต้นกระหุงครับผม พลายภูดอยครับช้าง ชอบกินครับใบนี้ครับผม มันเป็นยาด้วยนะครับต้นกระหุง ต้นมะขามน้ำภาษาเขมรอะไรเอาปืนตึกกันนะ ครับพลายภูดอยนะครับมาลูกมาเร็วเร็ว มานี่ป้าอ้อยกันเร็ว เร็ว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  มาหอบเร็วหอบ หอบลงมา หอบเลยเบน เบนไป อ่าเขาให้เขามาหอบอ้อยนะครับไปกินครับตอนเย็นเอาหอบไปลูกหอบดีดี หอบกันเลยหอบ หอบดีๆหอบดีๆ เอาหอบ หอบเร็วหอบดึงหลายๆ เออน่ะดึงเลยเยอะๆเลยเอาเยอะเลย เออเยอะๆหน่อย หอบอีกหอบ หอบเร็ว หอบหอบเป็นไป ฮะ หอบ เออหอบ เออหอบดิ หอบจะลง ครับ หอบไปหน่อยจะลง หอบ หอบดีดีเออหอบ อีกเอาอีก เอาอีกอีกเฮ้ยนะเอาเก็บอีกเก็บหอบอีก หอบอีก เอาดึง หอบอีกหอบหอบไปดิ หอบดิลูกเออเอามา มานี่มา มาเลยมา อ่าฝากติดตามด้วยนะครับกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับฝากติดตามช่องพลายทองแท้ช้างบ้านทุ่งของเรานะครับวันนี้ให้พลายภูดอยลาก โซ่เดินลากโซ่นะครับ ลากโซ่แล้วก็หอบอ้อยไปกินตอนเย็นๆครับผมมาลูกมา มาเร็ว นี่ครับมาลูกมาเร็ว มาหอบมาเร็ว มากินตอนเย็นครับ หอบอ้อยครับ อ่ามาลูกมา มาเร็วมา ฮัลโหล เบียดไปเบียดไป เบียดไป เออเบนไปทางนู้นเลยไปทางนู้น ไปทางนู้นเลย ไปเลยไปเลยนู่น เออไปนู่น เออเดี๋ยวไปทางนู้นไปอีกอีกคือ ไปเออ ไปอีกไปอีก ไปเออนะ เออไปอีก ไปอีกลูกไปอีก เออพอวางลง วางลง เอาลงเออ อันนี้นะครับให้เขาหอบมากินตอนเย็นๆนะครับผม พลายภูดอยนะครับผม พลายภูดอยนี่อายุประมาณสิบเจ็ดปีครับผม รูปร่างสวยดีครับอายุสิบเจ็ดปียังไม่เคยตกมันสักทีครับ ช้างเป็นช้างหนุ่มในทีมงานที่ว่านิสัยดีมากครับ ที่ว่าแบบใครก็จับได้นะครับไม่เลือกควานครับผม พลายภูดอยตัวนี้ไม่เลือกควานครับ ลูกเล็กเด็กแดงอะไรจับได้หมดครับ ไว้วางใจได้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับกับ เอฟ ซี กับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากให้กำลังใจกับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งของเรานะครับ ตอนนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับผม กับพลาย พลายภูดอยของเรานะครับผม ทีมงานทองแท้ ฝากไว้ด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ กับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งของเรานะครับผม รูปร่างสวยดีนะครับพ่อพลายเชือกนี้ นิสัยดีมากครับ ไม่มีการตื่นไม่มีการ อะไรทั้งสิ้นนะครับช้างพลายเชือกนี้นะครับ เอาสวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับมาเร็ว ครับผมหน่อย ครับ ครับสวย ครับเออเอาเสียงเสียงทำไงเสียง ครับไปสวย เย้เสียงเขาจะร้องอุกอย่างนี้แหละครับ อ่า เอายกมาขึ้นหน่อยบนสูงบน เอาบนสูงหน่อยบนสูงหน่อย บนสูงหน่อยเอาโชว์งานสวยหน่อยลูกโชว์งานหน่อย โชว์งานสวย บนสูงบนโชว์งานสวยบนสูง บนสูงบน สูง อ่าโชว์งานบนสูงบนสูง อ่าเต้นหน่อยเต้นหน่อยติ้งอ่าเต้นหน่อยยก อ่าเต้นเต้นอ่าเจออ่าอ่าเต้นหน่อยติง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  อ่าเต้นหน่อยอะไรวะ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งของเรานะครับ นี่คือพลายภูดอยนะครับผม ตอนนี้หญ้าเราก็เริ่มแห้งๆแล้วนะครับอ้อยเรานะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นหน้าแล้งครับ ลำบากเรื่องหญ้านิดหนึ่งนะครับ แต่เราก็จะพยายามหาให้ถึงที่สุดครับเพราะว่า เขาอิ่มเราก็อิ่มครับ ทีมงานเราอดไม่ว่าครับไม่ให้แต่ช้างได้กินครับวันนี้พวกเราก็ได้ไปหา อ้อยตัดอ้อยมานะครับยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อช้างของพวกเราได้อยู่ได้กินสบายนะครับดูนะครับช้างตัวผู้เราเลี้ยงได้อ้วนขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับกับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผมขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ